สวัสดีครับ SanMinifarm ครับผม บรรยากาศการเลี้ยงงัวน้ำแกงเฮาครับเนาะ น้ำท่วมหมดแล้ว ฝูงงัวควายโอ้มีเฉพาะงัวควายอีกฝากหนึ่งครับบ่ขามมาครับ ฝูงงัวส่วนมากก็จะมา ออกันล่ะครับนะ มา ตุ่มมาโฮมกันล่ะครับ นี่ครับ เสียงอาจจะเบานะครับเนาะ ตุ่มมาโฮมกันอยู่แถวนี้ครับเพราะว่า เมื่อที่ไปน้ำท่วมครับนะ นี่ก็เตรียมจะกลับกันครับนะ เดี๋ยวประมาณ มาถึงชั่วโมงครับนะอาจจะกลับกันแล้วแต่แดดยังเปรี้ยงอยู่ครับนะ หลังจากที่พายุเข้าหลายมือ ครับเรามาออกันล่อล่อปล่อยกลับครับนะ ล่อขามสะพานครับนะ นี่ครับ ล่อขามสะพานนี่กลับกลับนะ อยู่ในโซนของรัตนะครับเนาะนี่ เป็นเขตสุรินทร์ครับนะ ถามไปนี่ก็เป็นทุ่งกุลาสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดครับนะ คนละครึ่งกัน ครับนะ ภาพครับนะ นี่ครับถนนก็เพิ่งจะทำครับนะ นี่ ถนน ถนนเพิ่งจะปูหินคุกไปก่อนครับนะ เอ่อรอทำให้เสร็จครับลาดยางครับแต่ว่าเพิ่นก็จะให้ ปูหินให้แน่นก่อนครับนะ ปูหินคุกให้แน่นก่อนครับนี่ นี่สุดท้ายของแม่กลางครับนี่ ของแม่กลางของSanMinifarmครับนะนี่ ของซีไลของแม่ติ๊กครับนะ เราจะมาอยู่แถวๆนี้ครับนะ เป็นคนเลี้ยงกัน ไปใส่นอนออ้วน ครับ นี่ลูกน้อยของ ซาครับนะของขอบพระเดชครับเนี่ย สีเร็วครับอ่ะ ให้ดู ให้ดูได้ยินเสียงครับ ยินเสียงในหูแวครับนี่ นี่แม่นี่ก็ ใกล้แล้วครับนะแม่แดง ครับเนาะ โอ้จะพากันไปไหนครับนั่น ก็จะกินอยู่ซ้ำนี่ครับจักน้อยก็สิเลี้ยงข้างข้างนะครับอันนี้ ให้น้ำหลายๆก่อน ครับผม ย่าไปแล้วครับคนเลี้ยงครับจากนี้นะครับเนี่ย ถึงบ้านรับเพิ่นครับนะ แล้วนี่ก็เป็นคอกพูนพอทราย พอทรายพอลิด ต่อไปอีกก็จะเป็นแม่พันธุ์ พอบอดแม่ตอไปทางพุ่นแล้วครับ แม่เพ่นออกไปทางนี้ครับเนาะ พอเด็ดน้ำนามูครับนะ ไปแล้ว อุ่นพอทรายสีแดงๆครับพอลิดอยู่พุ่นครับ นี่ครับนี่ก็ เบียดกันยังมีครับโซกันนะครับนะ มันจะโซนะครับ โคตรโซ
มันจังไดมันก็ตายแล้วบ่เมื่อคืนกูฝันเห็นมันมันไปเลี้ยงงัวมันไปเลี้ยงงัวกูดีเลย นี่ล่ะถูกหมดว่าเดือนหนึ่งสองเดือนหนึ่งประมาณ เดือนหนึ่งหามันขึ้นหา ไปจังได
มันก็อยู่หม้องเก่านี่ติล่ะหม้องไล่มันไป
ว่าแล้วได้เห็นงัวหมู่เฮาบ่
บ่เห็นเด้อบาด
ฟังพุ่น
มันขาวเป็นงัวหมู่เฮา
บ่แม่นไปน้ำน้ำหรอบ่
เออมันไปเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย นี่ก็สวนหญ้าครับ
นี่โน่นนี่ก็ใหญ่อยู่เลี้ยงได้ใส่เติบอยู่
อืม
ก็รอฟังโน่นพุ่น
ก็สิเป็นจังซั่นตัวปีปีกายกับปีใดก็มาเลี้ยงจังซี่ เห็นไหม สวนหญ้า ของ แม่ถวยครับนะ งัวกะไล่กันครับนะ นี่เอางัวกะมาครับ นี่รถของพอลิตครับนี่ อันนี้ก็ทีของพอลิตครับนี่ ไม่อยู่นี่ เริ่มสิจ่อจันเข้ามาแล้วครับเนาะ น้ำมาหลาย มืออื่นมือเฮือนี่ก็สิฮอดไสแล้วครับน้ำ มันนี่อาจจะเข้ามากก็ได้ครับนะถ้าขึ้นแห้งนะครับนะ ลองนี้อาจจะเข้ามาครับนะ ลองน้ำมานี่ ก็จะเลี่ยงขอบๆนี่ครับนะถ้าบ่ได้สูงครับนะ เอาใส่กับมาแล้วเพิ่น เอาเก่งก็มาแล้วครับเพิ่นแม่พันธุ์ครับ คนมาแต่ว่างวดอาจจะย่างมาแล้วครับเนาะ แถวเซี่ยวครับ SanMinifarm ของพ่อเดชไปทางนี้ครับ ไปเรื่อยๆแล้วนี่ ลองครับข้างทางครับ อัดกลับกันครับ ย่างอย่างเดียวสิไปไสแล้วครับนี่บ่มีสุดเด้อครับทางนี้ เอ้ยไกลพุ่น ตามเลย เฮ้ย อยู่ในป่ามันครับ พุ่น ป่าหกพุ่นครับ เอาลงมา ครับ เมื่อไงบ่น่ะนั่งอยู่คนเดียวน่ะ เอามือจากเด้ ปล่อยแต่ปล่อยแต่ก้อนมูนไหม ปลิตครับ ปล่อยแต่ก้อนมูครับกลับหลังมูอีกต่างหากครับ
อะไรตีไปฟัง
เดี๋ยวเขาไปไล่งูออกมาครับ น้ำขึ้นนะครับนะ เอากลับแล้วครับ ไปครับเอ้ย เอาเลย นี่ ไป นี่หญ้าอยู่ซ้ำนี่ครับนะโซนนี้ พอพันธุ์ที่มีครับในฝูง ฝูงนี่ก็มีซ้ำนี่แหละครับนี่ของ พระพุทธเดชตัวเดียวครับนอกนั้นก็ปล่อยแล้วครับ ของฮาเมติก็ปล่อยแล้ว นะเหลือแต่ของพ่อเดช ครับพอบอดอ่ะพอบอดก็มีอยู่ครับนะ ยืนขวางสะพานแล้วครับแม่กลางครับนะ อย่ากลับครับ เฮ้ยเฮ้ย มาเอ้ย เอาเลย เฮ้ย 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 ว่าแต่เขาห้องน้ำมาแม่นตัวนี้เขาไปหาไม่เสียตัวนี้ ไม่โดนครับโดนเดี๋ยวพอกันนะว่าถ้าเดี๋ยวปล่อย
กินหญ้าในถนนงามเว้ย
จังน้อยก็เสียตะพันดอก อ่ะครับมื้อนี้ เตรียมพร้อมจะกลับกันแล้วครับเนาะอ่ะ พอกันซ้ำนี่แล้วครับมื้อนี้บ่ยาวปานใดครับพอประมาณครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ